ได้ 9 บาทนะที่ว่า
นั่งรอนะคะ เอาไปให้ลูกน้องใส่เข่าไปเลยแม่นบ่
เอาไปพอไปเพื่อน
ใส่ถาดไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เขาจะกินอยู่นี่ไหม บ้านเที่ยง
บ้านที่ดี
ไฟ มันคือมอดง่ายแต่บุไฟนะ
แกงอาริยาบ่
แบบว่าเลยอ้ายกับน้องกัน อ้ายกับน้อง อ้ายกับน้องกัน ที่นี่เป็นน้องที่มา ได้เป็นที่เวลาน้องกัน
<laughs>
ป้าเฮ็ดดีเนาะ เขาบ่ใส่กล่องสีขาวเด้อ เพราะว่ามันข้าวเหนียวบักม่วง
นี่เป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจแล้วดีเด้อ
แพ็กเกจแล้วดี
เอานั่นเอานี่ฮ้องจังหวะฟ้าวบ่แม่ล่ะว่า
ฮ้องคือเก่าค่ะ ฟ้าวก็ฮ้องค่ะ
ฟ้าวไหนบ่ฮ้องน่ะ
เอา เขาก็เป็นจังซี่แหละ เขาเป็นนางงามเนาะ เขาบ่แม่นนางงามตกอันดับคือเจ้าของเนาะ ตะกี้อีการเป็นนางงามดิกิ่ง สวยขึ้น มันสวยขึ้นอย่างเดียว ตอนนี้กูเป็นเหมือน กูเป็นย่าสู กูกันยังสวยกว่าสูอยู่ วุฒิจัดการ แล้วก็จะตำป่าอีก